ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมีเกมให้เล่นนะคะให้เพื่อนๆเล่นเกมกันสนุกๆนะคะว่า ชีวิตของเพื่อนๆนะคะจากนี้ไปนะคะจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับตัวเพื่อนๆนะคะ แม่หมอจะมี card ให้เลือกนะคะเอาเป็นสัก3กองเนาะวันนี้นะคะ1 2 3นะคะ1 2 3นะคะเพื่อนๆเลือกจาก card ใบที่ดึงดูดหัวใจดึงดูดสายตาเพื่อนๆนะคะโดย กองที่1จะอยู่ซ้ายมือของแม่หมอเสมอนะคะกองที่1กองที่2อยู่ตรงกลางกองที่3อยู่ขวามือนะคะ เพื่อนๆเลือกนะคะ ใบที่ดึงดูดสายตาดึงดูดหัวใจที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันกดหยุดไว้นะคะ1 2หรือ3นะคะ เหตุการณ์ไหนนะคะที่จะเข้ามานะคะเกี่ยวข้องกับตัวเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะเยอะที่สุดจะเป็น แบบไหนนะคะ1 2 3นะคะ เพื่อนๆเลือกได้แล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะแม่หมอจะเลือกไพ่ออกมาอย่างละ3ใบนะคะสำรับละ3ใบ นะคะ กองที่2กองที่3นะคะสำรับละ3ใบนะคะ แล้วก็สำรับนี้นะคะ ดูซิ ไทม์ไลน์ของชีวิตเพื่อนๆนะคะ จะมีเหตุการณ์ไหนเข้ามาเกี่ยวข้องมากที่สุด1 2 3 1 2 3 1 2 3นะคะให้มันเป็น destiny ของใครของมันนะคะ <laughs> ตามที่เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3นะคะ ขอสำรับสีดำนะคะ สำรับสีดำแม่หมอแจก1ใบนะคะกองละ1ใบก็พอเพราะว่าเป็นค่อนข้างที่จะแบบสตรองมากไพ่สำรับนี้นะคะมันแบบเข้มข้นมากนะคะ บางคนก็รับไม่ได้กับสิ่งที่ เกิดขึ้นนะคะจากไพ่สำรับนี้นะคะ1 2 3นะคะมาเริ่มกองที่1เลยนะคะกองที่1นะคะเพื่อนๆที่เลือกนะคะมีไพ่อะไรบ้างนะคะกองที่1นะคะ2ดาบนะคะมีไพ่2ดาบนะคะการตัดสินใจไม่ได้บางสิ่งบางอย่างเพื่อนๆจะไม่สามารถตัดสินใจได้เป็นที่แน่ชัดนะคะ แล้วก็มีไพ่6เหรียญนะคะให้ระวังการหยิบยืมเงินนะคะใครบางคนที่เข้ามานะคะทำให้เพื่อนๆลำบากใจจนเพื่อนๆไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะช่วงเร็วๆนี้นะคะ มีคนนะคะจะเข้ามาทำให้เพื่อนลำบากอกลำบากใจในเรื่องของการหยิบยืมนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลี่ยงได้ก็ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไปนะคะแล้วก็นะคะอาจจะมีคนเข้ามามอบความรักให้นะคะ เป็นชาวธาตุน้ำเมนกรกฎพิจิกนะคะ เข้ามานะคะ เริ่มต้นสานสัมพันธ์ความรักนะคะ แต่ให้เพื่อนๆดูให้ดีๆนะว่าเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ อาจจะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้มันก็ไม่น่าคบนะคะ ให้เพื่อนๆดูก็นะคะ เนี่ยนะคะไพ่มันแนะนำออกมาชัดเจนนะคะ Finance and Careers นะคะกองที่1นะคะอาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมมาทำให้เราลำบากใจในเรื่องของการเงินนะคะแม้กระทั่งไพ่ The Romance Angel นะคะไพ่ของความรักนะคะยังเกี่ยวกับการเงินนะคะโซ่เพื่อนๆดูดีๆนะคะคนที่เข้ามานะคะอาจจะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็การใส่หน้ากากการพูดไม่จริงนะคะ เพื่อนๆคนที่เข้ามานะคะถ้าเพื่อนๆสังเกตได้สัมผัสได้ว่าเขาเข้ามาเกี่ยวกับการเงินการทองให้เพื่อนๆนะคะปฏิเสธปฏิเสธได้ปฏิเสธเลยเพราะว่าไพ่แนะนำบอกว่าเขาจะใส่หน้ากากเข้ามาหาเราตอนที่เขาเข้ามานะคะมีเกณฑ์ที่เขาจะใส่หน้ากากเข้าหาเราพูดไม่จริงพูดความจริงไม่หมดนะคะแล้วก็ ไพ่แนะนำในเรื่องของความรักอีกใบหนึ่งบอกว่าเพื่อนๆน่ะสมควรที่จะได้รับความรัก you deserve love นะคะเพื่อนๆไม่สมควรที่จะได้เจอคนแบบนี้ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ๆนี้นะคะเขามาเตือนดีแล้วนะคะไพ่เขามาเตือนนะคะบางคนก็แบบไม่ทันตั้งตัวเผลอตัวเผลอใจนะคะไปแบบให้เขาหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีสิทธิ์จะโดนหลอกได้นะคะแล้วก็The Phoenix นะจริงๆนะคะเนี่ยนะคะมันเป็นการแบบว่า เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันไม่จริงนะคะเปลี่ยนใจได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะไพ่แนะนำว่าเพื่อนๆนะคะถ้าแบบหักห้ามใจได้หักห้ามนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามานะคะมาดูกองที่2หน่อยนะคะเพื่อนๆจะได้เจอกับเรื่องราวอะไรนะคะกองที่2นะคะ3เหรียญนะคะ3เหรียญ10ดาบนะคะ มี3เหรียญมี10ดาบนะคะแล้วก็ The Empress นะคะเพื่อนๆนะคะที่คาดหวังในเรื่องของการตั้งท้องมีบุตรตั้งครรภ์นะคะมีโอกาสนะคะที่การรอคอยจะสิ้นสุดนะคะมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะแล้วก็การเงินจะค่อยๆขยับดีขึ้นเก็บเงินได้เยอะมากขึ้นนะคะกองที่2นะคะและก็ trust นะคะถ้าเพื่อนๆศรัทธาในเรื่องของความรักนะคะยังมีโอกาสมากมายเยอะแยะเลยที่เพื่อนๆจะได้เจอความรักที่ดีนะคะ และก็ make the effort นะคะความรักเขาบอกว่าให้เพื่อนๆแบบ ไม่กดดันกันมากเกินไปในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ passion นะคะความรักครั้งนี้มันมี passion ต่อกันมากเพื่อนๆนะคะจะได้เจอคนที่มี passion นะคะทำให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็มีความไม่กดดัน no pressure นะคะและก็ hand of card นะคะเพื่อนๆจะ เขาเรียกว่าอะไรนะมีเซนส์มีจิตสัมผัสนะคะเหมือนคนที่เขาแบบ จับ card อะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่มี sense มีจิตสัมผัสนะคะเพื่อนๆจะมีจิตสัมผัสเยอะมากขึ้นแล้วก็นะคะ รู้สึกว่าจะให้โอกาสตัวเองมากขึ้นนะคะในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆจะได้เจอกับสิ่งเหล่านี้นะคะกองที่2เนาะนะคะมาดูกองที่3บ้างนะคะเพื่อนจะได้เจอกับอะไรนะคะกองที่3นะคะ อัศวินถือดาบนะคะแล้วก็5ไม้นะคะแล้วก็ คิงถือดาบนะคะระวังเรื่องความขัดแย้งการขัดแย้งนะคะสำหรับคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวระวังเรื่องอารมณ์ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ฉุนเฉียวการมีปัญหากับคนรอบข้างนะคะการตั้งดาบใส่กันหรือว่าการ หงุดหงิดโดยใช่เหตุนะคะและก็นะคะ flirt นะคะเพื่อนๆจะได้เจอนะคะคนจีบจะมีคนเข้ามาจีบกองที่3นะคะจะมีคนเข้ามาจีบนะคะแต่ให้เพื่อนๆระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะในการแบบคุยกันนะคะแล้วก็ reconciliation นะคะคนที่เข้ามาจีบอาจจะเป็นแบบคู่ของเพื่อนจากอดีตชาตินะคะมีความเป็นไปได้นะคะและก็ release your ex นะคะให้เพื่อนๆนะคะลืมอดีตที่ผ่านมาให้หมดนะคะระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะลืมอดีตที่ผ่านไปนะคะอย่าเอาคนใหม่ไปตัดสินกับคนเดิมที่เคยทำให้เราเจ็บปวด <laughs> นะคะแล้วก็นะคะ addiction นะคะเพื่อนๆอาจจะต้องแบบว่าเยียวยาหัวใจตัวเองนั่นแหละนะคะจากอดีตที่ผ่านมาที่มันทำให้เพื่อนปวดหัวนะคะเนี่ยนะคะ เนี่ยมันจะมีการ ก้าวข้าม จุดที่มันไม่ดีของชีวิตไปอะไรประมาณนี้นะคะ